นี้ไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับในพระราชานุเคราะห์โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังลงพื้นที่เยี่ยมและช่วยเหลือผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ นายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมกับสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังลงพื้นที่เยี่ยมพันตำรวจเอกวรรณบุญชัยซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญและเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ที่ แปด ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรังเพื่อให้เป็นเพื่อเป็นกำลังใจและรับทราบถึงปัญหาพร้อมมอบชุดอุปโภคบริโภคครับ
โดยจังหวัดตรังมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์โดยบริหารจัดการในรูปแบบคณะกรรมการมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการเพื่อให้การดูแลผู้ป่วยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสนับสนุนประสานงานและส่งต่อการดูแลรักษาบำบัดฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานอย่างรอบด้านทั้งร่างกายจิตใจสังคมตามสภาพปัญหาของผู้ป่วยเฉพาะรายและมีการติดตามอาการอย่างต่อเนื่องรวมถึงการให้การช่วยเหลือด้านอื่นๆค่ะ